สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่ฝนนะคะ ที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ช่วงเช้านะคะ เราทำการส่งมอบรถยนต์นะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า สี่ ประตู รุ่นสเตลสีขาวมุกนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์น้อยๆรถสวยๆนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณลูกค้านิดนึงนะคะ ว่ารู้สึกประทับใจอะไรที่มาออกรถที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องนัทนะคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะน้องนัท น้องนัทเอ่อ มาจากที่ไหนคะ
มาจาก น้องน้องปือบ่อพลอยครับ
หนองปือบ่อพลอย อันนี้น้องนัทประกอบอาชีพทำอะไรอยู่คะตอนนี้
เลี้ยงวัวครับ
เลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะน้องนัท
ยี่สิบพอดี
ยี่สิบพอดีเต็มเลยใช่ไหมคะ วันนี้ได้มาออกรถเป็นคันแรกของของน้องเลยนะคะ
ครับ
โอเค เอ่อพี่ขอสอบถามนิดนึงนะคะ ว่ารู้สึกประทับใจอะไรที่มาออกรถที่เต็นท์รถของพี่บ้างรถคันนี้ รู้สึกประทับใจอะไรบ้าง
รถช่วยครับบริการดีเอ่ออนุมัติไวครับ
อืมจ้ะ รู้จักเต็นท์ทรงพลได้อย่างไรคะน้องนัท
จาก YouTube ครับ
ดูจาก YouTube นะคะ ช่องเซลล์ทรงพลน้องมิ้นนะคะ YouTube นะคะใช่โอเค แล้วก็คำถามสุดท้ายฝากให้น้องนัทบอกเพื่อนๆทางบ้านที่กำลังมองหารถมือสองไว้นิดนึงจ้ะ
เลือกรถมือซ่องเลือกทรงพลครับผม
น้องนัทได้ใช้เงินออกรถไหมคันนี้
ไม่ครับฟรีดาวน์ครับ
ฟรีดาวน์อนุมัติไวใช่ไหมคะ
ครับ
หนึ่งวันก็อนุมัติแล้วนะคะ อาชีพเลี้ยงวัว อนุมัติไวนะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวแล้วก็ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ อายุน้อยๆนะคะ เพื่ออายุยี่สิบก็สามารถออกรถได้คนเดียวนะคะ คันนี้ราคาหกแสนกว่าบาทก็สามารถมีสิทธิ์ครอบครองรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ออกรถได้ง่ายๆ ที่ทรงพลรวมยนต์ของเรานะคะ ก็ฝากเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับเพจทรงพลรวมยนต์ของเราด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ หรือสนใจรถมือสองออกง่ายๆ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ